Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วก็จะเป็นดวงประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะมีดาวย้ายก็คือดาวพุธค่ะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ย้ายเนาะ แต่สัปดาห์นี้เขาย้ายแล้วนะคะ โดยเขาจะเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปนะคะดาวพุธอะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ แล้วก็จะอยู่ในราศีพฤษภอะจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราฟังข่าวดาวพุธได้ยินเรื่องดาวพุธอะประมาณเดือนละสองครั้ง หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ แต่สำหรับดาวพุธในครั้งนี้เนี่ยเขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเลยนะ นับไปจนถึงเดือนกรกฎาคม พูดเลยว่ามันเป็นพุธที่ยาวนานมากคือพิมพ์แอบไปเช็คมาแล้วก็จะพบว่าโค้งช่วงพฤษภาถึงมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดาวพุธมักจะวิปริตเกือบทุกปี เกือบนะ ไม่ใช่ทุกปี คือบางปีมันอาจจะไม่ได้วิปริตช่วงนี้นะคะ แต่ว่าก็ใกล้ๆตรงนี้แหละ ปีนึงเนี่ยก็จะมีช่วงวิปริตอะประมาณสามครั้งนะคะ ก็จะมีโค้งช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาอันนั้นครั้งนึงนะคะ แล้วก็จะมีช่วงมกราครั้งนึง แล้วก็ช่วงพฤษภามิถุนาอีกครั้งนึงนะคะใครที่เกิดช่วงสามเดือนที่พิมพ์ว่าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตช่วงวันเกิดเราอ่ะดวงไม่เคยดีเลยนะคะ มันอาจจะไปพ้องจองกับช่วงดาวพุธวิปริตทำให้แผนอะไรต่างๆที่เคยแผนไว้อ่ะมันไม่ได้เป็นไปตามแผนนะคะโอเค เรามาพูดถึงลักษณะการเดินของเขานิดหน่อย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนอ่ะเขาเดินเข้าสู่ราศีพฤษภ แต่ว่าเขาว่าไม่ได้เดินดีอ่ะตลอดเวลานะคะ คือเขาจะเดินเป็นปกติอยู่แป๊บๆ ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะไม่ว่าใครจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการคมนาคมส่งของซื้อของนะคะ ให้ทำภายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เขายังไม่ได้วิปริตในลักษณะของการหยุดเดิน แต่เขาจะเริ่มเดินด้วยจังหวะที่ไม่ได้ปกติเท่าเดิมนะคะ สมมุติว่าก่อนหน้านี้เดินด้วยอัตรา หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย เขาจะลดอัตราเหลือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้อะไรที่คุยไว้ตอนแรกนะคะเราเริ่มเห็นอาการแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปกติแล้ว อยู่ๆโปรเจกต์เนี่ยมันก็ชะลอตัวลงนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ปกติ ใครจะเซ็นสัญญาอะไรนะคะ แบบไม่ให้อีกฝั่งนึง cancel เนี่ยต้องรีบนะคะ ต้องรีบก่อนวันที่ สิบสาม นะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ สิบสาม แล้วเนี่ยมันก็จะไม่โอเคแล้ว ดูเรื่องสัญญาให้ดีนะคะ ในการทำงานอะไร ไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายเสียเปรียบนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสนอขายหรือฝั่งเสนอซื้อนะคะ ในช่วงนี้ ทีนี้ ดาวอ่ะมันเริ่มเดินไม่ปกติ สิบสาม พฤษภาคม แล้วมันก็จะหยุดเดินคำว่าหยุดเดินคืออยู่ๆก็หยุดชะงักไปอีกฝั่งเงียบหายไลน์ไม่ตอบนะคะหรือว่าแบบเราไปคุยกับผู้ชายคนนี้อุ๊ยชอบเขาจังเลยอยู่ๆนะคะเขาก็คุยกับเราน้อยลงและบล็อกไปในที่สุดหรือไม่ตอบในที่สุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะโดยดาวพุธจะพักไปจนถึงวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะจริงๆคือวันที่สิบหกมันจะมีช่วงที่ดาวพุธกลับมาปกติแล้วล่ะช่วงพุธที่ยาวนานที่มันเดินไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นพุธที่ไม่ดีอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าคราวนี้เขาเป็นดาวพุธที่เดินมาร่วมกับราหูอีกนะคะพุธร่วมราหูเนี่ยคือเขาไม่ค่อยถูกกันต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับปากเสียงเลยแหละหนึ่งอันที่สองก็คือถ้าสมมติมีใครมาพูดอะไรช่วงเนี้ยระวังนะคะอย่าไปเชื่อมากระวังเรื่องราคาคุยเป็นพิเศษนะคะระวังเรื่องโฆษณาเกินจริงอะไรที่ไม่จริงอะไรที่มีข่าวในช่วงนี้ออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวลวงข่าวไม่จริงใครที่มาขายของให้เราในช่วงนี้เนี่ยพิมก็อยากจะให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะพิจารณาดีๆมันอาจจะไม่ได้ดีจริงหรือมีสรรพคุณแบบที่เขาพูดไว้ก็ได้โอเคอันนี้คือภาพรวมของดาวพุธในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยดวงจะเป็นยังไงก็มาฟังกันได้เลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนค่ะชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องการงานดาวพุธเขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวราศีมีนแล้วก็คู่ค้าคู่สัญญานะคะหรือที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยทีนี้เขาเข้าไปในช่องที่เกี่ยวกับเพื่อนหรือว่าการสื่อสารการเซ็นสัญญาประมาณนั้นนะคะก็อาจจะทำให้มีคู่ค้าใหม่ๆเข้ามาแหละแต่ว่าสัญญาหรือเรื่องราวที่คุยกันในช่วงนี้จะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับการเงินนะเช่นเฮ้ยงานมันดีมากเลยแก น่าทำมากหัวใจเต้นแรงคุยกันนี่คือแบบว่าโห passion กลับมาแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่ยอมพูดกันนะคือไม่พูดกันให้ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะพิมพ์ฝากเรื่องนี้เป็นพิเศษเพราะว่าเรื่องเงินจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากนะคะเขาอาจจะเอาอันนู้นมาตะล่อมเราอันนี้มาตะล่อมเรานะคะทำให้เราเหมือนเห็นด้วยไปกับเขาแล้วก็โน่นนี่นั่นน่ะแล้วพิมพ์มองว่าอะไรที่คุยกันในช่วงนี้แล้วมันเหมือนจะเดินหน้าเดี๋ยวเขาจะระงับหรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะคำสั่งอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนจะทำโปรเจกต์อะไรในตอนนี้นะคะพิมพ์ฝากนิดนึงนะคะมองปัจจัยแวดล้อมนะคะโดยเฉพาะอะไรที่มันไม่ได้ขึ้นกับเรากับเขาอะอะไรที่เป็นข้างนอกคำว่าข้างนอกเลยเช่นนโยบายเอ่ยประกาศอะไรเอ่ยหรือลักษณะแบบเนี้ยให้มองมันหน่อยนะคะมันอาจจะแปลกๆอะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันจะมีการชะงักเกิดขึ้นได้ค่ะต่อมาค่ะเรื่องการเงินนะคะช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับการซ่อมแซมและการบำรุงบ้านนะคะอาจจะเป็นรถยนต์หรือว่าของใหญ่ๆนะวงเล็บไว้ว่ามันต้องเป็นของใหญ่อะซึ่ง นอกจากไอ้พวกของใหญ่แล้วเนี่ยไอ้คำว่าสถานที่พันธุอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยมันก็อาจจะสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะเป็นพิเศษนะคะจริงๆพิมพ์ว่ามันจะต้องสัมพันธ์กับบ้านกับรถหรืออะไรแนวๆเนี้ย เปลี่ยนล้อไหมหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะคะอะไรประมาณนี้แหละมีโอกาสที่จะต้องเสียเงินไปได้มันอาจจะครบวาระในการเสียตังค์ต่อมาค่ะเรื่องความรักนะคะคนโสดเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาหาเราได้โดยเขาจะเข้ามาทำทีว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันเฮ้ยชวนไปกินข้าวไหมหรือว่าเฮ้ยขอปรึกษาหน่อยนะคะโดยเขามาคุยกับเราเนี่ยเขาอาจจะเหมือนทำทีว่าเป็นเพื่อนในช่วงแรกใช่ไหมแต่จริงๆมันเพื่อนไม่จริงอะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาว่ามันก็เหมือนเอ๊ะคนนี้มันจะโอเคไหมหรือมันจะไม่โอเคนะคุยคุยกันไปงงๆในสถานะนะคะแต่ก็ไม่ได้ขยับอะไรไปมากกว่านี้นะคะเรามองว่าช่วงนี้เป็นคนคุยคุยอะแต่ว่าไม่ใช่คุยแบบเอาจริงเอาจังขนาดนั้นนะคะส่วนคนที่มีแฟนในช่วงนี้นะคะแฟนอาจจะค่อนข้างติดเพื่อนหรือสังคมใหม่ๆหรือไปอยู่ในสถานที่ใหม่อะโดยที่ตัวเรากับตัวเขาไม่ได้มีจังหวะชีวิตที่เหมือนกันเพราะเราอ่ะมีชีวิตที่ค่อนข้าง introvert มากนะคะในช่วงนี้ไม่ค่อยสุงสิงหรือว่ายุ่งกับใครนะคะช่วงนี้พอเก็บตัวเยอะเราก็ไม่ได้เจอกับคนรักอ่ะจะต้องระมัดระวังด้วยว่าจะมีปากเสียงมีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันในเรื่องนี้ได้นะคะเช่นเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแฟนจะต้องออกไปเจอเพื่อนหรือว่าอะไรแนวๆนั้นนะคะในขณะที่ตัวแฟนก็ไม่เข้าใจว่าเราจะเก็บตัวเยอะขนาดนี้ทำไมหรือว่ามีจังหวะชีวิตแบบนี้เนี่ยมันไม่ตรงกับเขาเลยนะคะมันไม่ไปในทางเดียวกันมันไม่มีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันช่วงนี้ระวังงอนกันเรื่องนี้เป็นพิเศษเนาะโอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะคะรายการสตาร์ราศีก็จบลงแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าสุดสวยนะคะในทุกวันอาทิตย์นะคะทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ